24 ชั่วโมงในเกม Blox Fruits วันนี้ ในที่สุดผมก็มีฮาคิสังเกตจนได้ เปิดคลิปมาก็เหมือนเดิมครับผม ผมกำลังจะทำการไปสุ่มผล เพื่อให้ผมได้เจอกับผลที่ใช่ ก็เหมือนกับเลือกคนที่ใช่นั่นแหละครับผม วันนี้นะครับผมก็ได้เจอคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าพี่ครับผมมีสูตรที่ได้จริง ๆ ไม่จริงโจ้โกโก้โอวัลตินเดี๋ยวนะ โอ้โห มาเป็นคำคมเลยแฮะ ข้อที่1นะครับผมเขาบอกให้ผมตีแชงคูดเอาตรงๆ ผมเข้าออกเซิร์ฟเข้าออกเซิร์ฟเป็นร้อยเซิร์ฟก็ว่าได้ เพราะว่าเซิร์ฟอื่นนะเขาตีแชงคูดไปหมดแล้ว กว่าผมจะเจอแชงคูดเนี่ยก็ใช้เวลาไป10 ปีก็ว่าได้ โอ้โหเดี๋ยวนานเกิน ตอนนี้แชงคูดก็ได้ตายเป็นที่เรียบร้อย เหมือนข้อที่ 2 เขาใจผมไปตีบอสลิงนะครับผม ก็จัดไปดีครับผมและเหมือนจะมีชายแปลกหน้าที่กำลังสู้กับบอสลิงผมเลยทำการช่วยเขาดีกว่า นี่แน่โอ้โหโดน skill เดียวผมมันก็เกือบตาย ผมเลยให้ชายแปลกหน้าคนนี้ปิดท้ายเลยแล้วกัน เอาเลยเพื่อนเอาแต่เวลเขาไม่เลื่อนแฮะ ขอโทษทีละกัน และข้อที่ 3 นะผมก็คือการ reset ตัว 3 ครั้งก็จัดไปดีครับผม ครั้งที่ 1 และก็ครั้งที่ 2 แล้วก็ครั้งที่ 3 ตอนนี้ผมก็ได้ reset ตัว 3 ครั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และข้อที่ 4 เมื่อจะได้ใช้ skill 3 ของผล โอ้โห มาดีครับผม ผมอยากใช้ลูกเตะความเร็วแสงอัดหน้าคนสุ่มผลมานานแล้ว มาดูสิ แกจะเป็นอะไรหรือเปล่าคนสุ่มผล รับลูกเตะความเร็วแสงของฉันไปซะ นี่แน่โอ้โห เดี๋ยวนะ ไม่เป็นไรเลยเหรอ และผมจึงไม่รอช้าทำการกดสุ่มผลไปเลย แต่สิ่งที่ผมได้ผลทราย โอ้โห ผมเลยทำการรู้สึกโมโหมากสะบัดหน้าจอแรงๆไปหนึ่งที เดี๋ยวนะ นี่แหละครับผมสูตรที่ว่าสูตรที่ได้จริง ๆ ไม่จริงโจ้โกโก้โอวัลติน เดี๋ยวนะ โอ้โห แต่ได้ผลทรายเนี่ยนะ โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย และผมก็ได้ทำการยกผลทรายให้ชายแปลกหน้าคนนี้ไปโอ้รู้สึกเซ็งชะมัดเลย และผมก็ได้เจอกับคู่อริเก่าของผม นั่นก็คืออารอง ผมจึงไม่รอช้าทำการเปิดอารองไปก่อน โอ้โห ตอนนี้ฉันแข็งแกร่งกว่านายแล้วนะอารอง คนอย่างนายนะสู้ฉันไม่ได้หรอก เหมือนตอนนี้อารองมันก็บาดเจ็บสาหัสพอสมควร ผมจึงไม่รอช้าทำการสู้ๆกับอารองกันไปเลย แต่เดี๋ยวก่อนนะ โอ้โห ปล่อยพลังขึ้นเต่าที ตัวอารองหายไปไหนเนี่ย และผมก็ได้เดินมาหาอารอง แต่เหมือนอารองมันจะมาแอบอยู่หลังบ้าน ผมจึงไม่รอช้าใช้ skill ไป แต่เดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ย เหมือนผมจะได้ดาบของอารองด้วยแฮะ ว้าว ก็เท่ใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ยโอ้สวยอยู่นะ ในผมทำดาบโยรุ V2 มาแล้ว ผมจึงไม่รอช้าที่จะกลับมาเล่นดาบโยรุ V2 นะทุกคน และตอนนี้ผมก็ได้อัพเป็นสายดาบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม 640 โอ้โห อัพสายดาบรัวๆ แต่เดี๋ยวก่อน ก่อนที่ผมจะไปเกาะต่อไป ผมก็เลยอยากจะทำฮาคิสังเกตดูบ้าง มันน่าจะเท่น่าดูแฮะ ฮาคิสังเกตนะ ผมละตื่นเต้นจริงๆ ผมจะได้มีฮาคิสังเกตสักทีนะ และผมก็ได้เจอกับกอดอุซบเดี๋ยวนะ กอดอุซบเป็นคนสอนฮาคิสังเกตให้ผมเหรอเนี่ยผมเลยทำการคุยกับกอดอุซบแต่ราคา 750,000เลยเหรอ โอ้โห แพงใช้ได้ สงสัยวันนี้คงจะได้กินต้มมาม่า และผมก็ได้ลองใช้ฮาคิสังเกตดู แต่เดี๋ยวก่อน มันโคตรเท่ โอ้โห ผมระชอบจริงๆนะครับผม แต่ว่าราคามันก็แพงใช้ได้นะ แต่ก่อนที่ผมจะไปเกาะต่อไป ผมก็มาขอเก็บหีบสมบัติก่อน เพราะว่าไม่งั้นผมไม่มีตังค์กินข้าวแน่นอน หมดกันตังค์ของผมที่เก็บมา ตอนที่ผมจะไปเกาะวอเตอร์เซเว่นผมก็ได้มาเกาะผู้เล่นใหม่ เพราะว่าผมคิดถึงวันเก่าๆชะมัด คิดถึงวันเก่าๆ และก็คิดถึงเธอด้วย อ้าว อะไรอีกแล้วเนี่ย และผมก็ได้ทำการมุ่งหน้ามาที่เกาะวอเตอร์เซเว่นเป็นที่เรียบร้อย เกาะที่แฟรงกี้อยู่งั้นหรือว้าว มีน้ำตกด้วยแฮะ โอ้อยากจะพาเธอมาดูน้ำตกซะเหลือเกิน แต่เธอคงจะไม่มาดูกับผมหรอกนะ และผมจึงไม่รอช้าทำการมาต่อสู้กับเจ้าพวกนักดาบซามูไร ที่จริงมันก็สู้ผมไม่ได้หรอกนะครับผม เพราะว่าดาบโยรุผมแรงกว่านั่นเอง แต่ผมจึงไม่รอช้าใช้ skill X ของดาบโยรุ โอ้โห ผมเลยชอบจริง ๆ มันโคตรเท่เลยครับผม ดาบโยรุ V2 นี่ก็เท่ใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย ทุกคนคงจะสงสัยใช่ไหมครับผม ว่าพี่ทำไมพี่ไม่เปิดฮาคิสังเกต เอาตรงๆนะครับผม คือช่วงที่ผมฟาร์มแรกๆเนี่ยผมมาเริ่มเปิดฮาคิสังเกตเดี๋ยวนะ ซื้อฮาคิสังเกตมาอย่างดี แต่ไม่เปิดเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน คือช่วงเนี้ยผมกำลังฟาร์มมันเพลิน ผมเลยลืมเปิดนะครับผม แต่ว่าช่วงท้ายๆคลิปผมเปิดหมดแล้วผมฮาคิสังเกต <laughs> โทษทีผมลืมเปิด ก็จะใกล้วันคริสต์มาสแล้วนะครับผม ผมก็ไม่มีเพลงอะไรจะร้อง ผมก็อยากจะร้องเพลงคริสต์มาสให้ทุกคนฟังนะครับผม Jingle bell jingle bell jingle โอเลเฮลแมวกินนมแมวกินนม เอายาดมมาให้แมวกิน เฮ้ เอาเดี๋ยว เพลงตั้งแต่ผมร้องตัวไหนวะเนี่ย ในเมื่อผมมีดาบโยรุ ผมก็มาพร้อมกับความมั่นใจ ว่ายังไงผมก็ไม่แพ้นักดาบซามูไรพวกนี้ แต่ก็เป็นอย่างที่ผมเห็นนั่นแหละครับผม เพราะความมั่นใจเลยทำให้ผมแพ้ โอ้โห ผมจึงไม่รอช้าทำการกลับมาแก้แค้นกับเจ้าพวกนักดาบซามูไรพวกนี้ ว่าครั้งนี้ผมจะไม่แพ้แน่นอน อ่ะ เดี๋ยวนะ แพ้อีกแล้วเหรอนี่ โอ้โห และผมจึงไม่รอช้าทำการกลับมาแก้แค้นกับเจ้าพวกนักดาบซามูไรพวกนี้ โดยใช้ skill X ของดาบโยรุไป โอ้โห ตัวขาดไปเลยไปล่ะ เป็นไงล่ะ คิดจะมาลองดีกับดาบโยรุงั้นหรือ รู้จักเปล่า โยรุ V2 นะเนี่ย และผมจึงไม่รอช้าทำการกลับมาฟาร์มกับเจ้าพวกนักดาบซามูไรแบบนี้ไปเรื่อยๆ ฟาร์มแล้วฟาร์มอีก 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 ฟาร์มแบบนี้ไปเรื่อยๆนั่นแหละครับผม และผมก็ได้ใช้ระยะเวลาฟาร์มไปสักพักหนึ่งจนในที่สุดผมก็เวล 633 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โยรุอ่ะมันตีแรง ส่วนผมอ่ะก็รักเธออย่างแรงเช่นกัน โอ้โหเฉียบ และผมก็ได้ทำการมาสู้กับเจ้าพวกนักดาบซามูไรไปสักพักหนึ่งยังไงมันก็สู้ผมไม่ได้หรอก เอาเดี๋ยวนะ กำลังจะบอกว่ามันสู้ผมไม่ได้ แต่ทำไมผมถึงแพ้มันอีกแล้ว โอ้โห เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ผมขอไปกินยาแก้แพ้ก่อน แพ้บ่อยเกินวันเนี้ย และตอนนี้ผมก็ได้กินยาแก้แพ้เป็นที่เรียบร้อย มาเลยเจ้าพวกนักดาบซามูไร และในที่สุดผมก็เวล 635 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ระหว่างที่ผมกำลังยืนรอ quest อยู่ดี ผมก็ได้เจอกับชายปริศนาเดี๋ยวนะ เอาจริงฉากนี้ผมโคตรตกใจเลย ผมนึกว่ากุมารทองแถวบ้านผม เดี๋ยวเดี๋ยวนั่นมันตัวละครนาจาปะนะ ผมก็ได้ทำการกลับมาฟาร์มกับเจ้าพวกนักดาบซามูไรแบบนี้ไปเรื่อย เอาตรงๆมันก็สู้ดาบโยรุผมไม่ได้หรอกนะ เพราะว่าดาบโยรุผมมันตั้งเท่แล้วก็รอ โอ้โห รอเท่ใช้ได้ให้ดาบโยรุ V2 นี่ ระหว่างที่ผมกำลังฟาร์มไปสักพักหนึ่ง และในที่สุดผมก็เวล 637 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และในที่สุดพ่นทรายโลเกียผมมันก็ทำงานเป็นที่เรียบร้อย ผมจะได้ฟาร์มง่ายๆสักทีนะครับทุกคน ถึงดาบโยรุมันจะเท่แค่ไหน แต่มันคงไม่เท่เท่าคนในใจของเธอหรอก โอ้โห รู้สึกเจ็บปวดอีกแล้วอะและผมจึงไม่รอช้าทำการกลับมาฟาร์มกับเจ้าพวกนักดาบซามูไรแบบนี้ไปเรื่อยๆ และในที่สุดผมก็เวล 642 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ความรักมันก็เหมือนการฟาร์มนั่นแหละครับผม ต้องใช้เวลาที่จะเติบโต โอ้โห เย็ดเคโคตรเท่และผมก็ได้ใช้ระยะเวลาฟาร์มไปสักพักหนึ่งจนในที่สุดผมก็เวล 644 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ และผมก็ได้ใช้ระยะเวลาฟาร์มแล้วฟาร์มอีก ฟาร์มแล้วฟาร์มอีก ฟาร์มแล้วฟาร์มอีก ฟาร์มแบบนี้ไปเรื่อยนะครับผม และผมก็ได้ทำการใช้โยรุฟาร์มแบบชิวๆเพราะว่าตอนเนี้ยพลซาโลเกียผมมันก็ทำงานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ยืนฟาร์มแบบชิวๆผมก็ได้ใช้ระยะเวลาฟาร์มไปสักพักหนึ่งจนในที่สุดผมก็เวล 648 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ผมก็เวล 650 เป็นที่เรียบร้อย ผมจะได้ย้ายที่ฟาร์มสักที และผมก็ได้ย้ายที่ฟาร์มเป็นที่เรียบร้อย แต่เดี๋ยวก่อนนะ เหมือนจะพวกนักดาบซามูไรพวกเนี้ย มันจะมีฮาคิทุกตัว โอ้โห เดี๋ยวนะ งั้นผมจึงไม่รอช้าทำการเปิดฮาคิสังเกตสู้เลยแล้วกัน โอ้โห ฮาคิสังเกตโคตรเท่ รบได้ดีจริงๆแฮะถามว่ามันฟาร์มยากไหม ผมว่ามันฟาร์มโคตรยาก ผมจึงไม่รอช้าทำการเปิดดู YouTube เขาก็บอกผมว่าให้มาซื้อผลบากี้ ผมกำลังที่จะไปซื้อผลบากี้นะครับ แต่เหมือนผลบากี้มันจะไม่ขายแฮะ โอ้โห โคตรแย่เลย อุตส่าห์บินมาตั้งไกล ดันไม่ขายซะงั้น โอ้โห เซ็งชะมัดเลย และผมจึงไม่รอช้าทำการกลับมาฟาร์มดีกว่า ถึงจะฟาร์มยากแค่ไหน แต่ผมก็สู้ไม่ถอยนะครับทุกคน เพราะผมมีคนดูเป็นกำลังใจให้ ยังไงผมก็สู้ไม่ถอยอยู่แล้วละ และในที่สุดผมก็เวล 652 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถึงมันจะฟาร์มยากแค่ไหน แต่มันก็ไม่ยากเท่าให้เธอกลับมารักผมหรอก โอ้โห พูดมาแล้วมันก็เศร้า และผมก็ได้ทำการฟาร์มกับเจ้าพวกนี้ไปสักพักหนึ่ง และในที่สุดผมก็เวล 656 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอ้ ฟาร์มยากใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย และผมก็ได้ทำการฟาร์มแล้วฟาร์มอีก ฟาร์มแล้วฟาร์มอีก ฟาร์มแล้วฟาร์มอีก ฟาร์มแบบนี้ไปเรื่อยๆ ระหว่างที่ผมกำลังทำการสู้กับเจ้าพวกนักดาบซามูไรพวกนี้ไปแบบเรื่อยๆ และในที่สุดผมก็เวล 658 เป็นที่เรียบร้อย โอ้โห ฟาร์มโคตรยาก เล่นสายดาบมันก็ฟาร์มดีอยู่หรอกนะผม แต่ผมได้มาเจอกับเจ้าพวกนี้สิ โอ้โห ผมมารับไม่ได้จริงๆ ถึงจะฟาร์มยากแค่ไหนผมก็สู้ไม่ถอยนะครับทุกคน เพราะว่าผมมีเธอเป็นแรงจูงใจ ต่อให้ฟาร์มยากแค่ไหน ผมก็จะสู้ไม่ถอยเพื่อเธอนะครับผม ระหว่างที่ผมกำลังทำการสู้กับเจ้าพวกนักดาบที่มีฮาคิเอาตรง ที่จริงวันเนี้ยผมว่าผมจะไม่แพ้อีกแล้ว แต่ผมก็แพ้อีกแล้วเดี๋ยวนะสงสัยยาแก้แพ้คงหมดฤทธิ์แล้วมั้งเนี่ย โอ้โห แย่จัง และผมจึงไม่รอช้าทำการกลับมาแก้แค้นกับเจ้าพวกนักดาบซามูไรแบบนี้ และในที่สุดผมก็เวล 660 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว มีฮาคิสังเกตมันก็ดีนะครับผม แต่ถ้ามีเธอมาอยู่ข้างๆ มันจะดีกว่านี้ โอ้โห เขินว่ะ เขินตัวเองก็เป็น <laughs> และตอนนี้ผมก็เวล 663 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว วันนี้ผมจะต้องไปตบบอสแฟรงกี้ให้ได้ เตรียมตัวเตรียมใจไว้เลยนะบอสแฟรงกี้ วันเนี้ยแกจะต้องโดนดาบฉันฟันเละแน่นอน คือเอาตรงๆก่อนที่ผมจะไปสู้กับบอสแฟรงกี้ ผมเอาชนะเจ้าพวกนักดาบพวกนี้ให้มันได้ก่อนเถอะ โอ้โห น่าอายเกิน ตายแล้วตายอีกอยู่ได้ แต่ยังไงก็เถอะ ยังไงวันนี้ผมก็จะสู้ไม่ถอยนะครับผมทุกคน เพราะเขาบอกว่าความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จมักจะอยู่ที่นั่น และตอนเนี้ยผมก็เวล 665 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ยังไงก็เถอะ วันนี้ผมจะไม่ยอมแพ้กับเจ้าพวกนักดาบซามูไรแบบนี้อีกเด็ดขาด ฉันจะไม่มีการแพ้ครั้งที่2 เอ้า เดี๋ยวนะ เพิ่งจะพูดยังไม่จบเลยนะเฮีย แพ้อีกแล้วเหรอเนี่ย โอ้และผมจึงไม่รอช้าทำการกลับมาแก้แค้นด้วยความเร็วแสง แกเป็นคนที่บังอาจทำให้ฉันขายหน้า ตายไปซะ และผมก็ได้ใช้ระยะเวลาฟาร์มไปสักพักหนึ่ง และตอนเนี้ยผมก็เวล 667 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถึงเจ้าพวกนี้มันจะโหด แต่มันก็ไม่โหดเท่าเธอทิ้งผมไปหรอก โอ้โห พูดมาแล้วมันก็เจ็บปี๊ดไปเลย และผมก็ได้ทำการฟาร์มแล้วฟาร์ม อ้าวเดี๋ยว ให้พูดจบก่อนได้ปะเนี่ย ค่อยตายเนี่ย โอ้โห และผมจึงไม่รอช้าทำการกลับมาแก้แค้นกับเจ้าพวกนักดาบพวกนี้ และตอนเนี้ยผมก็เวล 671 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถึงเจ้าพวกนักดาบพวกเนี้ยมันจะโหดจริง แต่ตอนเนี้ยเหมือนผมจะได้ก้าวข้ามมันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อ้าว โอ้โห พูดยังไม่จบอีกแล้วเลยเนี่ย และผมจึงไม่รอช้าทำการกลับมาแก้แค้นมันโดยด่วน ใครกันที่บังอาจทำให้ฉันขายหน้า แกยอมรับมาซะ เตรียมตัวตายได้เลย และในที่สุดผมก็ชนะมันเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้ผมก็เวล 673 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ผมก็เวล 675 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว จะได้ไปตบบอสแฟรงกี้สักที ในบอสแฟรงกี้แกจะโหดแค่ไหนกันเชียว โอ้โห มายืนเท่อะไรตรงนี้บอสแฟรงกี้ ผมจึงไม่รอช้าทำการเปิดบอสแฟรงกี้ไปก่อน ที่เขาบอกว่าเปิดก่อนได้เปรียบ แต่เอาตรงมันไม่ใช่เปิดก่อนได้เปรียบหรอกนะ เปิดก่อนตายก่อนต่างหาก โอ้โห ผมจึงไม่รอช้าจ่ายฮาคิสังเกตไป โอ้โหเดี๋ยวนะ บอสแฟรงกี้สามารถยิง missile ได้ด้วย โอ้โห เท่ใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย มาสิ คนอย่างแกจะชนะฉันได้หรือเปล่า แต่ตรงๆเลือดมันเยอะใช้ได้นะบอสแฟรงกี้ และผมก็ได้ทำการสู้กับเจ้าบอสแฟรงกี้ไป 10 นาที แต่ตรงๆเลือดมันยังลดไม่ถึงครึ่งด้วยซ้ำ โอ้โห โหดเกินไปปะเนี่ยบอสแฟรงกี้ ตอนนี้ต่างคนต่างบาดเจ็บเลยก็ว่าได้ ผมก็บาดเจ็บบอสแฟรงกี้มันก็บาดเจ็บพอสมควร มาดูกันว่าผมกับบอสแฟรงกี้ใครจะชนะ ก็เป็นอย่างที่ผมคิดไว้ไม่มีผิด ผมก็โดนบอสแฟรงกี้ตบซะเละเลย โอ้โห ขายหน้าอีกแล้วปะเนี่ย ตอนนี้บอสแฟรงกี้มันก็ได้รีเลือดเต็มเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวนะ ผมต้องได้เริ่มสู้ใหม่งั้นเลย โอ้โห จะเกินไปปะเนี่ย และตอนนี้บอสแฟรงกี้มันก็บาดเจ็บหนักพอสมควร ผมจึงไม่รอช้าใส่ skill ใส่บอสแฟรงกี้รัวๆและตอนนี้ผมก็ชนะบอสแฟรงกี้เป็นที่เรียบร้อย ว้าว และผมจึงไม่รอช้าที่จะกลับมาฟาร์มต่อ ถึงมันจะฟาร์มยาก แต่วันนี้ผมจะต้องเวล 700 ให้ได้ ผมก็ได้ใช้ระยะเวลาฟาร์มไปสักพักหนึ่ง จนในที่สุดผมก็เวล 681 เป็นที่เรียบร้อย และผมก็ได้มุ่งหน้ามาดูว่าตอนนี้ผลอะไรกำลังขายกันนะผลบากี้ไม่ขายอีกแล้วเหรอเนี่ย โอ้โหไหนดูซิมีผลอะไรโหดๆขายหรือเปล่า ถึงจะมีผลโหดแต่ผมก็ไม่มีตังค์ซื้อหรอกนะ โอ้โห ผลสั่นขายอยู่ราคาที่1 ล้านงั้นเลย แต่เดี๋ยวก่อนนะ เหมือนผลมังกรจะขายด้วยอยู่ที่ราคา3 ล้าน5ว้าว แต่ผมไม่มีตังค์ซื้อหรอกนะ มันแพงโคตรเลย แล้วก็ได้ทำการกลับมาฟาร์มต่อแบบนี้ ถึงจะฟาร์มยากแต่ก็ฟาร์มไม่ถอยนะครับ เพราะเจ้าพวกเนี่ยมันก็ไม่ได้โหดอะไรนักหรอก เพราะว่าผมชนะบอสแฟรงกี้ได้แบบชิวๆ และตอนเนี้ยผมก็เวล 683 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก่อนที่ผมจะไปเวล 700 ผมก็อยากจะมาลอง1-1 กับบอสแฟรงกี้อีกครั้ง เอาตรงๆนะผม มารอบเนี้ยผมจะไม่ตายเลยสักรอบให้ดู สิ่งหนึ่งที่ผมไม่ชอบในบอสแฟรงกี้ก็คือการมันยิง missile ใส่ผมนี่แหละ โอ้โห ดูมันสิ มันยิงแบบรัวๆเลยก็ว่าได้ ตอนนี้บอสแฟรงกี้มันก็เจ็บหนักพอสมควร มาครับผม รอบนี้แหละ ผมจะไม่ตายสักรอบให้ดู ฉันจะก้าวข้ามแกให้ได้นะบอสแฟรงกี้ และในที่สุดผมก็ชนะบอสแฟรงกี้ได้เป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้ผมก็เวล 699 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว อีกแค่เวลเดียวเท่านั้น ผมก็ใช้ระยะเวลาฟาร์มไปสักพักหนึ่งเลยก็ว่าได้ และในที่สุดผมก็เวล 701 เป็นที่เรียบร้อย ว้าว ยินดีด้วยนะเพื่อน งั้นสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ บ๊ายบายนะครับ จุ๊บๆ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ไปละ